มานะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ อัปเดตรถ <coughs> มีหลายคันเลย แล้วก็มี รถเข้าใหม่ มั้ง <laughs> ไม่รู้ว่ามีรถเข้าใหม่ไหมจำไม่ได้แล้วนะฮะ มานะฮะมาอัปเดตนะฮะกันว่าใครหาอะไร รถรุ่นไหนอยู่นะฮะเป็นรถเล็กนะเนี่ย มีหลายคันนะครับมีเกือบ40คันนะฮะ40คัน50คันประมาณนี้แหละ40กว่าคันนะฮะ คันนี้นะฮะก็ โอเปิลนะฮะโอเปิลวางเครื่อง Honda มาตัวนี้โอ้โหกระจกแตกครับ ไม่รู้ Honda รุ่นไหนนะฮะก็ลองมาดูนะครับ อันนี้แล้วก็เนี่ยไทเกอร์ครับกระบะไทเกอร์มีแม็กไลเนอร์ด้วยแต่ไม่มีฝาท้าย คือแยกได้ทุกชิ้นส่วนนะกระปุกพวงมาลัย power นะฮะเกียร์ นะฮะก็มีนี่ ช่วงล่างสวยๆเลยเอกเบรก ABS ตัวนี้เอกเบรก ABS นะ อันนี้ท้ายเบนซ์นะครับมิตซูท้ายเบนซ์ ก็มีคนสนใจเยอะอยู่นะฮะก็มีการรื้อ แผง ประตูไปมอเตอร์นะมอเตอร์ ไปอันหนึ่งนะฮะ <coughs> นี่ สองอันนะฮะอันหนึ่งมันใช้ไม่ได้นะฮะก็ส่งมาให้เขานะฮะคือส่งได้นะอะไรส่งได้เลย นะฮะอะไรกระจอกกระแจกตาฟืนตาไฟแท็กซี่นะฮะแท็กซี่ตัวนี้ก็ยังอยู่ ก็รื้ออะไรไปบ้างแล้วนะฮะไฟท้ายก็รื้อไปแล้วนะ นะฮะ โคโรล่าครับ นี่ไม่รู้รุ่นไหน นะฮะก็ รถเก๋งไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ <coughs> ก็ เป็นเครื่องยนต์ 4A 5A นี่แหละนะฮะหลายตัวเลย 4A 5A นะฮะใครหาอยู่ก็ลองมาดู นะอันนี้เครื่อง 3ZZ นะฮะเครื่อง 3ZZ นี่ฮะเบาะก็ไปละ โอ้โหมีตังเศษตังด้วย เนี่ยเครื่องทรงเครื่องเสียง สห รือได้ทุกชิ้นส่วนครับนี่เรือนไม้สวยๆเดียว พวงมาลัยก็ไป นะฮะกาบเกิบนี่ฮะสวิตช์ไฟ ไม่รู้ใช้ได้ไหมตัวนี้เสียบ่อย <coughs> นะฮะตัวหนึ่งเครื่อง 4A มาจากหนองบัวลำพูฮะรถตักครับนี่ฮะ รถตักรุ่นไหนไม่รู้บุงกี่มันขายไปแล้วล่ะ เขามา turn รถผมนะฮะตัวนี้ เอามา turn รถอะไรไม่รู้จับไม่ได้แล้วนานแล้วอันนี้ก็ <coughs> รื้อทุกชิ้นส่วนนะครับเครื่อง4ยนต์4สูบ แต่มัน เขาเรียกอะไรล่ะ เครื่องมัน น่าจะปั๊มไม่ดีนะครับตอนนั้นเครื่องยนต์4สูบ ในสตาร์ททำงานได้นะฮะ หัวจรวดนะฮะหัวจรวดตัวนี้เอามาเป็นโครงเข็นนะไม่มีเครื่องเกียร์ แต่ตอนนี้ก็ไปใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ทั้งล้อนะฮะทั้งหัวดุมข้างหน้า แล้วก็เพลายังอยู่ นะฮะกระจกเนี่ยโอ้โหขายดีอยู่ครับหัวจรวดตัวนี้ประตูอย่างนี้ก็ขายดีอยู่นะฮะล่าสุดก็ เขามาเอาประตูข้างนะฮะ ใครเห็นอะไรแวบๆก็แคปหน้าจอนะฮะทางเพจทางไลน์ทางเพจทาง YouTube นะฮะก็ลองมา นี่เริ่มล้าวแล้วนะฮะ เนี่ยรุ่นนี้ก็ เฮ้ย ตัวนี้ โอ้เขามาหากล่อง ตัวนี้เขามาหากล่องโตโยต้า บอกไม่มีโอ้เครื่อง 2,000 เดี๋ยวดูก่อน เครื่อง 2,000 มันตัวไหน เนี่ยเครื่อง เขาเรียกอะไรวะเครื่อง 2,000 เอามันมีกล่องอยู่นี่ วันนั้นเขามาหาเครื่องหาอันนี้แหละมาหากล่องเครื่องตัวนี้แหละ นี่ฮะเห็นไหม ผมก็จำไม่ได้โอ้ไม่ได้ตังค์เลย 3S 3S นะ ตัวนี้นะฮะ กล่อง เกียร์ธรรมดาด้วยเขาหาเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาใส่กันไม่ได้นะกล่อง โอ้ตัวนี้ลืมเลย ว่ามีอยู่นี่เห็นไหม ของมันก็ลืมได้นะถ้ามาดู ตัวจริงถึงจะรู้นะ เสียดายนะฮะไม่ได้ตังค์เขาเลย นะนี่ฮะอันนี้ก็รื้อยังเหลือดุมหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำก็ยังอยู่ จานเบรกนะฮะของหัวจรวดหลังคาเตี้ย ก็รื้อนะครับนี่ผมจอดไว้อย่างนี้แหละผมไม่ได้ตัดนะเพราะว่าเอาไว้เขารื้อเอาอะไร บัดดี้ <coughs> นะฮะ บัดดี้นายกปืนโหดก็ยังอยู่นะครับไม่มีเล่มตัวนี้ขี่ได้อยู่ นะ ไม่มีเบาะหลังนะฮะมีแต่เบาะตรงนั้น อันนี้เครื่องอะไรไม่รู้รถอะไรไม่รู้โคโรล่า XE เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ แปะยิ้มบ่อะไรนี่แหละนะฮะ ก็มาคู่กันกับนายกปืน